วันนี้เราจะปั่นจักรยานจากเชียงดาว ไปเปียงหลวงเวียงแหงนะคะ เส้นนี้เขาบอกว่าโหดสุดๆไปเลยนะคะ คือเนินเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพักขาไปเลยค่ะ แต่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห เจอบ่อยมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าทริปนี้นะคะ เหงื่อมิ้นนะคะ ไม่รู้กี่ลิตรค่ะ ออกมาแบบว่าสุดยอดมาก แต่อยากจะบอกว่าทางมันสวยและวิวสวยมากเลยค่ะทุกคน
สิบเจ็ดแล้วเหรอคะ ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ออกตัวตอนเช้านะคะ จากเชียงดาวแล้วก็เริ่มไต่กันเลยค่ะ ไต่ไปเรื่อยๆค่ะ
เนินแรกๆค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหงื่อตก แล้วยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ ขนาดไหนเนี่ย